You knew how you were going to die. If you knew how you were going to die, how would you live your life differently? How would you live your life differently?
This is my world now. Humanity will be all but a memory. This ring will be operational.
The Banished are planning to fire this ring.
We need help, not heroics.
We protect humanity, whatever the cost.
But this wasn't the mission.
The missions change. They always do.
You have one bullet against an entire army.
It's enough.
ถ้าเราจะกล่าวถึงเกม Halo Infinite ครับ ถือว่าเป็นเกมแนว FPS หรือว่า First Person Shooter ที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ แน่นอนครับ หลังจากในปีนี้เรียกได้ว่าแฟนๆ ชาวเกมเมอร์หลายๆคน ต่างพากันรู้สึก fail กับเกม Call of Duty และเกม Battlefield ภาคล่าสุด Halo Infinite ถือว่าเป็นเกมที่มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆสำหรับในเรื่องของ Halo Infinite ครับ จะย้อนกลับไปหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากภาคก่อนนะครับ หรือว่าภาคที่ ห้า อย่าง Guardian ซึ่งในภาคนี้นะครับเหล่ามนุษย์ทุกคนกำลังถูกกวาดล้าง และมีการล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น ซึ่งในภาคที่แล้วครับ ตัวเอกหรือว่าพระเอกของเราได้แพ้ให้กับเอทีออกหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายนั้นประมาณครึ่งปีครับ พระเอกของเราครับ ก็ได้ถูกพบโดยนักบินอวกาศ ซึ่งนักบินอวกาศคนนี้ครับ เขามีความหวังไว้ว่าเขาจะต้องกลับบ้านไปหาครอบครัวและหลังจากนั้นครับ นักบินอวกาศก็ได้ทำการช่วยเหลือตัวเอกของเรา และได้ทำการสตาร์ทระบบ หลังจากนั้นครับ ความมันก็บังเกิดครับ
Yes! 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 We're going home! <laughs>
เอาตรงๆเลยนะครับทุกคน ถ้าจะพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะต้องแจ้งทุกคนก่อนเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ใหม่มากๆ และมีประสบการณ์น้อยมากๆกับเกมแนวนี้นะครับ ซึ่งสำหรับเนื้อเรื่องภาคนี้ครับ และความต่อเนื่องของเกมนี้เนี่ย ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับผู้เล่นเก่าๆของเกมนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอกราบอภัยด้วยก็แล้วกัน แต่ถ้าเราจะกล่าวถึงความน่าสนใจของภาคนี้นะครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า Halo Infinite ถือว่าเป็นเกมแนว FPS อีกหนึ่งเกมที่มีภาพกราฟิกต่างๆ รวมไปถึงเพลงประกอบต่างๆ ที่ลงตัวและก็สวยงามโดดเด่นมากๆในยุคนี้ก็ว่าได้ครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสงครามอวกาศ หรือคนที่ชอบดูหนังแนวนี้ครับ ผมกล้ารับประกันเลยครับว่าคุณจะต้องตกหลุมรักเกมนี้แน่นอนครับ แน่นอนครับสำหรับ Halo ครับในภาคผ่านๆมาครับสำหรับใครที่เคยเล่นมาก่อน หรือว่าใครที่เป็นสาวกเกมนี้ครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนครับอาจจะคุ้นเคยกันดีครับ เพราะว่าในเกมนี้นะครับในภาคผ่านๆมานั้น จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เน้นตะลุยผ่านด่านเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่สำหรับในภาคนี้ครับอย่าง Halo Infinite ครับถือว่าเป็นภาคที่ทำออกมาได้ดี และมาช่วยเปิดประสบการณ์ให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่ หลังจากที่เราได้เล่นนั้นครับจะทำให้เราเนี่ยสนุกไปกับเกม และทำให้ตัวเกมไม่มีความจำเจมากเกินไป เหมือนในภาคผ่านๆมา โดยตัวเกมของภาคนี้นะครับ จะเป็นเกมแนว First Person Shooter ที่เน้นออกไปกึ่งๆ แนว Open World ครับ ภายในตัวเกมครับ ระหว่างการเล่นผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพบ monster เอเลี่ยน หรือเหล่าศัตรูมากมายภายในเกมที่มีเยอะแยะมากยิ่งขึ้นครับ หรือจะเป็นพวกอาวุธและระเบิดต่างๆ ที่มีให้ผู้เล่นได้เลือกใช้กันแบบเยอะแยะมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเท่าที่ผมคนนี้ได้เล่นนั้น ถือว่าเป็นเกมที่มีปืนระเบิด และความน่าสนใจเหมาะกับคนที่เน้นระเบิดภูเขาเผากระท่อมมากๆครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าระเบิดเอเลี่ยนเผายานอวกาศก็แล้วกันครับ รับประกันเลยครับว่า Halo Infinite ภาคนี้ครับ จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์การเล่นที่ยอดเยี่ยม ได้รับความมันที่ดีเยี่ยม และจะทำให้คุณตกหลุมรักเกมนี้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับภายในตัวเกมครับ นอกจากที่คุณจะได้พบกับเหล่าศัตรูที่ขวางหน้าเยอะแยะมากมาย จนแบบว่านับไม่ถ้วนแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนตัวถ้าที่ผมได้เล่นนะครับ ในเกมนี้ถ้าจะพูดว่าเป็นเกมแนว Open World แบบจ๋าๆ ก็จะดูแบบว่าขัดขัดหัวใจผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมได้เล่นนะครับ ถ้าเป็นเกมแนว Open World จริงๆเนี่ยภายใน map หรือว่าภายในแผนที่เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นศัตรูหรือว่าพวก monster ให้เราได้ฆ่าแบบมากมายเท่าไหร่นักใช่ไหมครับ แต่ว่าในเกมนี้ครับความน่าสนใจของเขาครับ นอกจากที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเล่นไปที่ไหนก็ได้ภายใน map แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับยังสามารถที่จะยึดฐานทัพต่างๆของศัตรู เอามาเป็นฐานทัพของตัวเองได้ หลังจากที่ยึดฐานทัพของศัตรูเนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเรียกรถหรือว่าเรียกยานอวกาศออกมาใช้ได้ รวมไปถึงการเก็บอาวุธของศัตรูเอามาใช้เป็นของตัวเองได้ อีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าจะกล่าวถึงความประทับใจในเกมนี้นะครับหรือว่าในภาคนี้เนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ก็คือปืนยิงสลิงครับ ผมไม่รู้นะว่าศัพท์เป็นทางการของเขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นภาษาไทยแบบบ้านๆกันแล้วกัน ซึ่งปืนยิงสลิงของภาคนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าภาคก่อนมีหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมได้เล่นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เยอะมากๆสำหรับในเกมนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะยิงใช้งานพุ่งไปที่ไหน ไม่ว่าคุณจะยิงใช้งานเพื่อชาร์จศัตรู หรือว่าคุณจะยิงใช้งานเพื่อที่จะหลบหลีกศัตรูหรือว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ ปืนยิงสลิงที่ให้มาครับ จะทำให้เราสนุกไปกับมัน และทำให้ตัวเกมของภาคนี้ดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป และทำให้ผู้เล่นสะดวกสบายในการเล่นมากยิ่งขึ้นกว่าภาคผ่านๆมา ถ้าเพื่อนๆคิดภาพไม่ออกนะครับว่าปืนยิงสลิงมันเป็นแนวไหนเนี่ยคล้ายๆกับปืนยิงสลิงที่มีอยู่ใน Apex Legends นั่นแหละ ในส่วนของตัวเกมออนไลน์ครับ ส่วนตัวเท่าที่ผมได้ลองเล่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส อีกเกมที่สนุกนะ เป็นเกมฟรีที่สนุกครับ จะบอกว่าไม่สนุกก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่อินอะไรที่เกี่ยวกับแฟนตาซี หรือว่าอินอะไรที่เกี่ยวกับสงครามอวกาศอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าภายในเกมนี้นะครับ ความสนุกของมันเนี่ย มันจะมีพวกปืนระเบิดให้เราได้เลือกใช้กันแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในส่วนของโหมดออนไลน์ที่เราเล่นกับเพื่อนๆหรือว่าผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็มีให้เราเลือกได้ใช้กันแบบเยอะแยะมากมาย จนแบบว่าผมเนี่ยใช้ไม่หมดเลย และนอกจากนี้นะครับในเกมนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ skill ให้เราได้เก็บเอาออกมาใช้งานได้แบบหลากหลาย อารมณ์เกมเนี่ยนะครับคล้ายๆกับ Apex Legends จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งถ้าที่ผมเล่นเนี่ยจะบอกว่าเกมนี้ไม่มีอะไรให้พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเล่นเนี่ยก็มีอะไรที่ติดอยู่ในใจผมพอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างเลยอันดับแรกเลยครับ เกม เอฟ พี เอส เนี่ยหลักๆ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันก็คือเรื่องการอัปเกรดอาวุธปืนหรือว่าอัปเกรดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทำให้เราเทพขึ้น ซึ่งในเกมนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมได้เล่นนะครับการอัปเกรดอาวุธปืนเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องอัปเกรดอาวุธปืนก็สามารถเทพได้ การอัปเกรดอาวุธปืนเนี่ยนะครับผมว่ามันจะเน้นแนวแฟชั่นมากกว่า ต่างจากเกมแนว เอฟ พี เอส ทั่วๆไป แต่ว่าถ้าเป็นในเกมนี้นะครับการอัปเกรดปืนเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการทำให้ปืนสวยขึ้น แล้วก็เน้นไปทางด้านแฟชั่นสักมากกว่า และนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกติดติดมากๆนะครับก็คือเรื่องของ Battle Pass ครับซึ่งในเกมนี้นะครับหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับเล่น Battle Pass จนครบเลเวลหนึ่งร้อย เกมนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับให้เราได้เล่นต่อสำหรับโหมด Multiplayer ไม่มีเหตุผลให้เราเล่นต่ออีกต่อไปเลย ซึ่งเท่าที่ผมเล่นนะครับนอกจากที่ Battle Pass มันไม่น่าสนใจแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกขัดขัดแล้วก็รู้สึกขุนหวยนะฮะหรือว่ารู้สึกอารมณ์เสียมากๆก็คือความหน่วงแล้วก็บั๊กภายในเกมครับที่มีให้เราเห็นพอสมควรนะครับผมลองต่อยๆนะครับเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมีเสียงต่อยแล้วนะหรือว่ามีเสียงยิงแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับทุกคนครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีอันนี้อาจจะต้องรออัปเดตกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันสำหรับในเกมนี้นะครับเท่าที่ผมได้เล่นนะเอาตรงๆเลยนะครับเหมาะกับคนที่ไม่เน้นเติมนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของ skin ปืนสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าความเทพของปืนสักเท่าไหร่เน้นเล่นชิวๆเลิกงานมาเครียดกับการทำงานเอามาเล่นแก้เครียดไม่เน้นเก็บเลเวลอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเลเวลปืนเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมว่าเหมาะเลยแล้วก็เป็นเกมที่เน้นระบายอารมณ์ได้ดีหลังจากที่เราทำงานมาเครียดๆนะครับถือว่าเป็นเกมที่เหมาะมากๆเอามาเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่า First Person Shooter ที่มันเข้าใจง่ายตัวเกมสวยแล้วก็มีอาวุธและระเบิดแล้วก็มีอะไรก็แล้วแต่มีลูกเล่นต่างๆมาให้เราได้เล่นแบบเยอะแยะมากมายที่สำคัญครับโหลดฟรีไม่เสียตังค์ด้วยสรุปเลยนะครับเกมนี้นะครับส่วนตัวเท่าที่ผมได้เล่นนะก็ถือว่าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส อีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับรับประกันเลยนะครับว่าถ้าคุณได้โหลดมาเล่นเนี่ยไม่ทำให้คุณรู้สึกหนักตัวเครื่องหรือว่าเปลืองความจำตัวเครื่องของคุณแน่นอนแต่เรื่องของสเปคนะครับเกมนี้ก็อาจจะกินตัวเครื่องนิดนึงนะอาจจะต้องมีคอมที่แรงพอสมควรเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับการรีวิว Halo Infinite เท่าที่ผมไปเล่นมาสำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจแล้วก็ผมว่าเกมนี้เนี่ยนะครับน่าจะมาช่วยเปิดประสบการณ์ความสนุกของเพื่อนๆเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนว First Person Shooter ที่เกี่ยวกับสงครามอวกาศไปลองโหลดมาเล่นกันครับรับประกันเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของผมหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดเหล่าคอนเทนต์ใหม่ๆน่าสนใจแบบนี้ก่อนใครนั่นเองนะครับยังไงนะครับถ้าใครที่ไปโหลดมาเล่นแล้วนะครับก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นนะครับสามารถเล่นได้แล้วนะครับณตอนนี้นะครับโหลดไปเล่นฟรีๆได้แล้วนะครับบน Steam สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ Xbox นะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นก็แล้วกันนะครับแต่ในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ จุ๊บๆ
What happened?
Something pushed back.
You are not the future.
Our battle ends here. Bear witness.
Is everyone trying to kill you?
It kind of seems like it.